สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับแปลงไม้นะครับ ก็ขนาด สอง ไร่ สอง งาน สี่สิบเอ็ด ตารางวา แปลงนี้เนี่ยก็อยู่ที่อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางนะครับ อยู่ใกล้ๆกับถนนพหลโยธิน ทางภูเขาด้านโน้นก็เป็นถนนพหลโยธินนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เราดูมุมสูงกันสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ดูว่า เข้ามาจากพหลโยธินยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะครับ ก็แปลงนี้เนี่ยก็จะ ออกแนวยาวๆนะครับ ติดถนนตลอดเลยนะครับทางด้านข้างที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นลำเหมืองนะครับเป็นคลองชลประทาน แล้วก็มีถนนนะครับเลาะมาตามคลองชลประทานนี้ด้วยนะครับ ก็ วันที่ไปเนี่ยก็ ไม่ได้เอารถเข้ามาจอดตรงข้างๆที่ดินนะฮะเพราะว่า มีคุณตาเขาเลี้ยงวัวเขาล้อม เขาล้อมเอาวัวเอาไว้อยู่นะครับ ก็ไม่อยากไปเอา ลวดหนามแกออกนะครับไม่ใช่ลวดหนามมาลวดไฟฟ้าแกออกนะครับก็เลยเอาไอ้ขาวจอดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็น ลำเหมืองนะครับทางด้าน ทางด้านในนะครับก็จะมีภูเขานะครับ แล้วก็พอเวลาถึงหน้าน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะมีน้ำจากภูเขาออกมานะครับ ก็จ่ายน้ำในระบบชลประทานได้ แต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยไม่มีน้ำนะครับหน้าแล้งนี่ก็ ลำบากอยู่นะครับ พื้นที่ใกล้ๆนี่ก็มีคนนะครับมาทำบ้านสวนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนู่นทางด้านไกลนู่นนะครับ เราเห็นมีวิวภูเขาอยู่นะครับ ที่ดินก็สุดตรงเถียงนาที่เห็นต้นมะขามนี่แหละนะครับ คราวนี้มาคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาเริ่มต้นจากถนนพหลโยธินนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่ที่ดินนะครับ อันนี้ก็ บริเวณถนนพหลโยธินนะครับ อยู่ในอำเภอสบปราบเลยนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอำเภอแล้วล่ะนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเราจะเห็นภูเขาสวยงามนะครับ ด้านขวามือที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือแม่น้ำวังนะครับ หน้านี้นะครับก็จะมี พวกฝุ่นพวกหมอกอะไรอย่างนั้นนะครับทำให้เห็นภูเขาไม่ชัดนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับ ที่ดินก็เข้าได้สองทางด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่ direct ที่ตรงจากถนนพหลโยธินเลยนะครับ เข้าไปที่ที่ดินนะ ก็ตามถนนคอนกรีตเส้นขาวๆนี่แหละนะครับ ไฟฟ้าก็เกือบจะถึงที่ดินแล้วนะครับ ก็ มาอยู่สุดตรงบ้านที่เราเห็นที่อยู่ตรงกลางเฟรมเนี่ยแหละนะฮะกลางภาพนี่แหละ ไฟฟ้าก็มาสุดตรงนี้นะครับ ถ้าจะต่อไปที่ที่ดินอีกก็ น่าจะประมาณสามร้อยเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่ก็เป็น ถนนคอนกรีตเข้าไปนะครับไฟฟ้านะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็ การไฟฟ้านะครับเพิ่งมาขยายเขตนะครับ ไปหาบ้านสวนที่เราเห็นในภาพนะครับ รอบๆนี่ก็ ทำเกษตรกันนะครับมี เลี้ยงวัวนะครับส่วนใหญ่ก็มีคอกวัวอยู่นะครับก็ เป็นตอนหน้าฝนในแถวนี้จะสวยนะครับแต่ว่าผมไม่มีรูปตอนหน้าฝนมาแต่ว่าขับรถผ่านบ่อยนะครับเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นหลักที่ จะขึ้นไป จังหวัดลำปางนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่อะไรต่างๆก็ ใช้ทางนี้นะครับ ก็ต้อง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะผ่าน เส้นถนนพหลโยธินเนี่ยแน่นอนนะครับอันนี้ก็ บ้าน สวยๆที่บอกนะครับก็ มีคนเริ่มออกมาอยู่ตามทุ่งนากันแล้วล่ะนะครับที่ดินของเรานะครับก็อยู่ตรง เห็นหลังคาเถียงนาทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็มาสุด หลังคาเถียงนาทางด้านขวามือมีต้นมะขามอยู่นะครับ ที่ดินจะออกแนวยาวๆนะครับแต่ว่าก็ขนานไปกับถนนนะ ผมว่าถ้า ท่านใดอยากจะซื้อนะครับเอาไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานผมว่าก็ ก็โอเคนะเพราะว่า เวลาเวลาซอยนี่ซอยง่ายดีนะครับทุกคนเนี่ยได้ที่ติดถนนหมดเลยนะครับ แต่ว่าเนื้อที่จริงก็ไม่ได้เยอะนะครับเนื้อที่แค่ สองไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับถ้า เก็บไว้แปลงเดียวนะครับเอาไว้ทำเกษตรเอาไว้ทำบ้านสวนยังไงแบบนี้ผมว่า กำลังเหมาะนะครับกับเนื้อที่กำลังพอมือ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับแต่ว่า ถ้าซอยลงไปเหลือ หนึ่งไร่ละเนี่ยก็อาจจะ ดูเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับไม่พอมือทำไม่สนุกทำไม่สนุก มีสักสองสามไร่นี่กำลังสนุกนะฮะ ไม่เหนื่อยเกินไป ไม่กดดัน นะฮะอันนี้ก็บ้านสวยๆที่บอกนะครับมนุษย์วิภูเขานะครับที่เห็นขาวๆแวบๆไกลๆทางด้านซ้ายซ้ายซ้ายมือนั่นนะฮะก็บริเวณริมๆตลิ่งแม่น้ำวังนะครับ ก็ รถยนต์เข้าถึงเลยนะครับรถยนต์เข้าถึงได้ที่ดิน ในโฉนดเนี่ยไม่ได้ระบุเป็นถนนสาธารณะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสภาพทางแล้วล่ะนะครับเพราะว่าก็ ทำถนนนะครับเลาะไปตามคลองกันนะครับ อันนี้ขาวจอดอยู่นี่มาเราลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยข้างล่างเราก็จะเห็นนะฮะอันนี้ก็เป็น ลำเหมืองนะครับคลองชลประทาน อันนี้ก็ บริเวณที่จะเลี้ยวเข้าไปนะครับเส้นที่จะเลาะที่ดินที่ดินเราก็อยู่ตรงเถียงนาตรงที่เห็นนี่แหละ นี่มีคุณตาเข้ามา ล้อมรั้วไฟฟ้าเลี้ยงวัวกันอยู่ ผมก็เลยไม่เอารถเข้าไปอันนี้ก็ทางที่เข้ามานะครับออกไปตรงเถียงนานั้นก็ เป็น บริเวณเส้นหลักนะครับอันนี้เรามองจากตรงที่ดินนะครับ ไปหา รถนะครับแล้วก็มองมาเนี่ยตัวแปลงที่ดินนะครับตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ มีเถียงนาเก่าๆอยู่นะครับถ้าหากว่า มามุงหลังคาใหม่อะไรก็ใช้ได้แล้วล่ะนะครับแต่ว่า ถ้าทำให้สวยๆกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนี่ก็น่าจะโอเคนะครับจะน่าอยู่ขึ้นนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่า หน้าแล้งเนี่ยไม่ค่อยมีน้ำนะครับผมถ้าเป็นผมนะผมจะ ขุดบ่อสักหน่อยหนึ่งนะครับให้มีน้ำนะครับเอาไว้ใช้หน้าแล้งนะครับทำบ้านสวนสวยๆนะครับ บ้านข้างๆทำได้เราก็น่าจะทำได้เหมือนกันเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันเลยนะฮะอยู่นิดเดียวเองนะครับ แต่บ้านเขาออกอันนี้เป็นถนนนะฮะถนนที่ที่ เข้ามาในที่ดินเจ้าวัวก็มองมาถ่ายอะไรกันนะ คงจะถามสงสัยอยู่นะครับ อันนี้เป็นบ้านสวยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำสวนนะฮะเป็นบ้านที่ ออกมาอยู่ไกลนิดนึงนะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้านสักหกร้อยเมตรนะครับ มาถึงที่ดินเราเนี่ยก็ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ
รถจิ้มลงไปเลย
โอเคนี่ก็ เราก็จะกลับแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็ให้เห็นนะฮะตรงบริเวณเถียงนาอีกด้านหนึ่งนะครับ
นั่นแหละแล้วก็เดินไปหาไอ้ขาวเลย เดินไปหาไอ้ขาวป้าย
รกๆหน่อยนึงนะครับทำแต่นากันละนะครับไม่ค่อย ไม่ค่อยได้มีใครมาอยู่นะครับไม่เหมือนสมัยก่อน
ก็รถไง ก็รถไอ้ขาวเลย
แต่ว่า ลำเหมืองอะไรต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ครับ ไอ้ขาวจอดไว้ตรงนู้นนะครับวิวภูเขานี่ก็จริงๆภูเขาเนี่ยสามร้อยหกสิบองศานะครับรอบตัวเลยนะครับอำเภอสบปราบก็อยู่กลางหุบเขาเช่นกันนะครับ แต่เนื่องด้วยมีถนนพหลโยธินก็เลยดูเจริญหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่บรรยากาศประมาณนี้ บ้านสวยๆวิวขาวนะครับนี่ จะหมุนให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเห็นฟางเห็นหญ้า อะไรเขียวๆขึ้นได้แบบนี้ในหน้าแล้งเนี่ยนะครับก็ หน้าฝนเนี่ยถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ผมผมก็ขับรถผ่านนะครับก็เห็นเห็น เห็นด้วยตาตัวเองนี่แหละนะครับหน้าฝนก็สวยนะครับ แต่เราไม่มีภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ให้เห็นนะครับห่างจากพหลโยธินประมาณไหนนะครับหน้าตาที่ดินเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับราคาก็ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ